แกะ HIRONO กันครับ เอ้ย คุณมาแกะกับผมไหม แต่มันจะทุลักทุเลนิดนึงอะ คือแบบว่า มันมีอะไรก่อนหน้า แต่ว่าเราเสร็จฉาก แต่เราแกะซีลไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไร กล่องนี้ยกมือมาแล้ว ขอเลือกเป็น กล่องนี้นะครับ เจ้าชายน้อยจงปรากฏตัว อยากได้เจ้าชาย อยากได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ชึบ คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าชายน้อยเนาะ เพราะฉะนั้นอะ บล็อกเนี่ยทั้งบล็อกอะ คืออยากได้ทุกตัวเลย ตัวไหนก็ได้ เหมือนจะมี prop นะ แต่ว่าเราจะไม่มอง โอเค ตื่นเต้นอะ ฮึบ หนึ่ง สอง สาม หุย หุย น่ารักมาก แก มันเป็นนักแบบนักผจญภัยอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมาก ไฟไม่ถึงอะค่ะ ไฟอยู่บนหัว <laughs> น่ารักมากเลยอะ โอ้ my god ขนาดอันนี้แบบมีกระดิ่งตรงนี้ด้วยอะ น่ารักมาก แกเป็นโคที่แบบฉันตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่าแบบ อยากได้ทุกอัน ไม่ได้พูดเล่น คือพูดจริง ที่อยากได้ทุกอัน นะ Secret Secret แต่แกะมาเนี่ย เคยเจอ Secret เลย เจอแค่ครั้งเดียวก็คือตอนไปสุ่มที่ ทันอะไรสักอย่างอะที่มันแบบจัดงานอาร์ตทอยก็ไปสุ่มกับเขา คือ มาตัวที่สอง วันนี้แบบ มาเพื่อ Secret Secret หนึ่งสอง แกน่ารักมาก โอ้ my god คนนี้เป็นใครอะ คนนี้ คนนี้ คอนเซเตนแมนคอนเซเตไม่รู้อ่ะแต่น่ารัก ไม่เป็นไร คุณเป็นใครผมไม่รู้ แต่คุณน่ารัก อันนี้ผมรู้ เพราะคุณน่ารักจริงๆ จบ น่ารักจริงไม่จ้อจี้ค่ะ เฮ้ยเจ้าชายน้อยยังไม่ออกเลยอะแล้ว secret มันจะออกเหรอวะ เจ้าชายน้อยไม่ออกเลยซีจะออกเหรอ ฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมค่ะ อึ๊บ อึ๊บ หนึ่ง สอง หุย ใส่แว่นน่ารักมาก เราเขียนแบบเขียนจดบันทึกอะแล้วมีกระดาษคือแก detail มันดีมากเลยอะน่ารักมากใส่แว่นน่ารักมากตัวนี้น่ารักน่ารักมาก Oh my god ฉันพูดคำว่าน่ารักไปกี่ร้อยกี่พันครั้ง เธอก็ยังไม่จำสักที Oh my god คอนี้คือบอกตรงว่าแบบ ทำแบบทำถึงอะทำแบบกลับมาได้แบบจึ้งอะ เออ จึ้งจริง อันนี้แบบจึ้งจริง คือขอโทษนะคะ ซีจะมากี่โมงคะ คือแบบ ต้องไปขโมยดวงแล้วปะ <laughs> พี่น้อยเนี่ยแบ่งดวงให้หน่อยได้ไหมคะ คือดูพี่น้อยดึกแล้วแบบ ลุ้นตามแบบซีกี่โมง อุ้ย มาแล้ว B612 น่ารักมากแม่ น่ารักมากแม่ Oh my god Oh my god กุหลาบคือแบบ detail ลึกจริง เฮ้ย คอนี้แบบไม่เล่นนะคะ คอนี้พี่ขอคนไม่เล่นนะคะ อย่างน้อยเจ้าชายน้อยฉันมาแล้ว ไม่หาย ถ้าซีมาอย่างน้อยเจ้าชายน้อยฉันไม่หาย เก็ตปะ เออ กุหลาบไป ต่อไปกุหลาบมาได้เลยไหม กุหลาบสีแดงวันวาเลนไทน์ โอ้ย อุ๊ย หนึ่ง สอง ผู้ถือตะเกียงเหรอ อุ้ย ตาสีแดงมาเลย มีกุญแจห้อยคออยู่ แล้วก็น่าจะแบบในกล่องน่าจะมีตะเกียง something อันนี้ก็น่ารักมากเลยอะ เนี่ยมัน คอนี้คือดีทุกตัว HIRONO คือแบบ คอนี้คือมาเก็บพิฆาตแบบกล่องสุ่มทุกกล่อง เพราะว่าน่ารักจึ้งจริง น่ารักแบบ คือตั้งแต่ HIRONO คอหนึ่งใช่ปะ ยังไม่เจอคอไหนที่แบบสู้ได้จนกระทั่งมาเจอคอนี้ คือคอนี้แบบ ต้องแบบกลับไปสู่แบบจุดที่น่ารักอะ น่ารักจริง กุหลาบมาได้หรือยัง กุหลาบสีแดง วันวาเลนไทน์ ชึ่ง แอปเปิลมาเลยจ้ะ สีแดงเหมือนกันจ้ะ แอปเปิลอาบยาพิษด้วยจ้า มากับอสรพิษนะจ๊ะ ตัวนี้คือแบบ detail เกรด detail อะไรใดๆ ก็คือคนกลัวงูก็แอบขนลุกอยู่บอกตรง เหมือนสร้อยทอง เส้นละบาท ห้อยอยู่บนคอ HIRONO สร้อยคอเกล็ดงู สร้อยทองเกล็ดงู ก็คือ เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า ฉันมีตังค์จ้า เธอจะกินแอปเปิลกี่ลูกก็กินได้เลย มา ต่อไป คือน้ำหนักมันพอๆกันเลยอะ อันนี้คือพูดจากแบบ ที่ อุ๊ย เห็นอะไรนิดนึง แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่ดี อุ๊ย ก็คือ เห็นแล้วอะ ไม่เป็นไร เห็นแล้วก็เห็นไป แต่เรายังไม่เห็นตัวจริง ชึบ น่ารักมาก แก คนที่แบบตัดยังไม่ซื้ออะ ยังแบบซื้อหรือไม่ซื้อดี ซื้อหรือไม่ซื้อดี พลาดนะคะ อุ๊ย กล่องนี้หนักอะ ตัวอะไรจะหนักกว่า กุหลาบปะ กุหลาบปะที่จะหนักอะ กุหลาบปะถึงถือก้อนเมฆถึงจะหนักอะ โอ้ย แกะยากเกินไปปะ เดี๋ยวนี้คือ Pop Mart เขาแบบทำกล่องอะไรมาไม่รู้อะทุกคน คือมันแกะยากเนอะ กุหลาบนะสิคะ โอ้ my god มีหนามด้วยนะ detail หนามแบบพันตัว อุ้ย สวยมาก สวยมากเลยอะ น่ารักมากเลยอะ โอ้ my god น่ารักมาก คือแบบขอวิงวอน Pop Mart แบบ พี่ช่วยกลับไปทำ พี่ช่วยกลับไปทำแบบ กล่อง แกะแบบธรรมดาได้ปะ แบบที่ไม่ใช่แบบเนี้ย แบบนี้มันกาวมันติดแล้วมันก็แบบบางทีมันก็แบบแกะยากเกินอะ เราได้ ตัวที่อยากได้ครบแล้ว เหลือแค่ secret จิ้งจอกก็มาจ้าจิ้งจอกจิ้งใจนะจ๊ะ คือ น่ารักมากอะ เฮ้ยพูดน่ารักไปกี่ครั้งแล้วแต่ผมดูแบบ อันนี้คือ มันมืดอะ ผมคือ detail เปื้อนอะไรเปื้อนเอยใดเอยหมานอนบนหัวก็เลยเปื้อนดิน เขาก็มาแนวแนวเปื้อนอยู่แล้วอะ HIRONO อะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ นะครับ ที่แบบว่ามันจะเปื้อนดงเปื้อนใดเปื้อนใจอะไรก็ไปก็ว่าไป สามกล่องสุดท้าย สามกล่องสุดท้ายวันวาเลนไทน์ ยังไม่จบกับวาเลนไทน์เป็นอะไรก่อน แก secret ยังไม่ออกเลยอะ ปิดไฟด้วย secret จะออกกี่โมง เมื่อไหร่ ไม่อยากพูดออกกล้องนะ แต่ว่า มันจึ้งสระอึ้งเกิน <laughs> กลิ่นคุณมันจึ้งสระอึ้งเกิน Oh my god สามกล่อง แกเหลือสามกล่องสุดท้ายแล้ว แกะกล่องไหนก่อน หนึ่ง สอง สาม สองนะ สองก็ต้องเป็น secret แล้วปะ ถ้าสองเป็น secret ก็คือเป็น secret นั่นแหละ เฮ้ย เนี่ยมันแกะยากอะ มันจะขาดหมดแล้วเนี่ย กาวมันติดเว้ยแล้วมันแบบแกะยาก เออ แกมันไม่ใช่อ่ะ แกได้ตัวนี้ น่ารักมาก The King เฮ้ย
เอามันไม่ดี
แล้วก็ใส่มงกุฎ คือ จึ้งมาก ตัวนี้ก็จึ้ง แต่ secret ก็ไม่ออกสักที แต่ secret ก็ยังไม่ออกนะครับ คือเราไม่มีดวงเรื่องอะไรอย่างงี้เลยเว้ย เฮ้ย โคตรจะไร้ดวง อันนี้เดี๋ยวแบบ หนึ่ง สอง ปุ๊บ นาโทราเล่นะครับ เฮ้ย แกมันน่ารักหมด ฉันยอมบ่ได้ น่ารักเกินไป กล่องสุดท้ายขอไปแกะตัดคลิปนะ ให้ลุ้นเล่นๆ กล่องสุดท้ายไว้ตัดคลิปนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย